ไปดูหน้าเจ้าบ่าวก่อนนะคะ ห่ออะไรเจ้า เจ้าบ่าวสวัสดี กล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห ดูชุดชุดพร้อมรองเท้าดาวเทียมนะคะ
เจ้าบ่าวก็ใส่รองเท้าแตะด้วยนะ
ชุดพร้อมชุดพร้อมรองเท้าดาวเทียมค่ะ โอ้ยไม่ใช่มาน้อยๆนะนี่
สี่สิบกว่าคนค่ะ
สี่สิบที่ไหน รถเนี้ยก็ จะห้าสิบแล้ว
สี่สิบกว่าคนเขาบรรจุได้สี่สิบ เป็ดคนค่ะ
ก็รถตู้อีก
โอ้นึกว่านึกนึกว่าเตะ
รถตู้ รถรถตู้สอง
เออรถตู้ก็
ปิกอัพอีก
เกือบร้อยอะค่ะ
กระบะอีก
น้องลูกก้นโอ้ยลูกก้นอีหยังน่ะนะลูกอีหยังรับดิ
โอ้โห โอ้ยชาวสุรินทร์มาถล่มมุกดา
เออสนุกมุกเจริญเลยว่ะ
<laughs> เกือบร้อยชีวิตนี่ยังไม่ถึงครึ่งบ้านเลย โอ้
เบียบ เบียบ หน้ารูปเดียวไหมแม่จุดหมออยู่ เป็นพลิก
โอ้พลิกถ่ายภาพนิ่งเจ้าบ่าวดาวดาวเทียมมาเนี่ย
เออ
ไม่นะ
เตียไม่ชัดจุดหมอเยอะ ของล่าตายกรอ
กดกดเปียดาวเทียมทำไม <laughs> เต้เปียดาวเทียมวิ่ง <laughs> เปีย
ตามสั่งเมียดะโซนะเห็นไหม
<laughs>
ที่นี่ให้เสร็จเลย ได้นั่นก็เซชั่วโมงกิน
อันนี้พ่อเจ้าบ่าวนะคะคนนี้
โอ้ยเธอเมื่อกีจะบ่าวข้างเรา บ่าวหกแสนเดียวแม่ต้องเส้นนี่หนอ
อืม <laughs> คุณพ่อจองรองเท้า
ไปไปนี่ปะกางโฮมมากางให้เจ้าบ่าวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูป
เอาหลายๆเซตก็ได้ครับ
เอาหลายๆเซต
ไปไปใคร เราเธอครูตัวท้ายรูป สวย ราสลีถ่ายรูป
โอ้ยย่อยอ่านจ้องหรออยากสวยผ้าถุงหลวม หางยนต์นี่นะ
เสกวัดตัวมันเองมันวัด
อีก เอานี่ไหมล่ะฮะ
เออ เออน้อยมอยพี่เบา
นี่ ผ้าในเข็มขัด เอาไหมล่ะ
ใส่เหรอ
เต้อันบาดาตะบาน อันมันบาดาตะบาน เป็นเจ้าบ่าว
ไหน
เข็มขัดหอง
ได้แบบ
มาอยู่ติไป
น่ะ สบายจัง
เลย เอาอีกเลย
วัดได้บังกอ
ชิชะ
ตัวโกง ตัวโกงลิเก
ซุมมูซุมมูเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว วาราถ่ายรูป ไอ้น้องมุน
ใส่ยังไงอ่ะ
หรือจะ
ไหนใส่แบบไหน
มึงก็ให้กูใส่กูไม่เคยใส่เนาะ เออเออเออ
ลูกจะแกลองลูกสกุลลองติดเตะ
มีใครถ่ายไหมครับ
ถ่ายหอยเด้มั้ง ถ่ายมั้ง
แม่เจ้าบ่าวเขินกล้องค่ะ
เต็มบ้านคืนเต็มถ่ายถ่าย ใจไหมดิ กายไหมถ่ายเต้าหนอก ควรไหมหรอ
เอามาทางนี้ยาย เอาลูกเยอะๆหน่อย
เชียงเชียงเลยจ้ะ ไม่ตั้งตัวตู้ข้างนอก
ข้างหน้า
ข้างนอกซ่อนเคยกี่ข้าวแค่
เยี่ยมตัว
ไงนี่
ถ่ายถ่ายค่ะ
พวกนี้เคยดูเขาประกวดนางงาม
เแล้ว
ที่เราเจอเธอตามกี่แล้วไหมนะ ถ่ายรูปกัน
จะถ่ายสิบายซัน
ไปฉัน ยายจะที่บายฉันไปไปกินข้าวก่อนไหม ไม่ ข้าวนาฬิกา
จะถ่ายเก้าโมงเอ่อ กินก่อนกินก่อน
เอาไปสั่นไปกินก่อนแล้ว
ทักทายค่ะสวัสดีปีใหม่
ไป
คุณ ภาสุทิน ทิมนาสนสวัสดีนะคะ เช้านี้ที่มุกดาค่ะจากสุรินทร์มามุกดา มางานกินดองหลานชายค่ะ
ข้าวต้มอันนี้เอาไปไว้พูดเลย
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเหล่าหมีที่เคารพรักทุกท่านกระผมในนามนายสมพรวงศ์ละครผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าหมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เตอ
นายสมพรวงศ์ละครเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง กราบขอโอกาสขอความเมตตา
ญาติเยอะมากค่ะเกือบร้อยชีวิต
จากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเหล่าหมีได้โปรดเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กระผมนายสมพรวงศ์ละครเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อไปทำหน้าที่
อะไรมาเที่ยวหนียายมาน่ะฮะ
บริหาร วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
มาเที่ยวอ่ะหนียายมานะอ่ะ
ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ของท่านเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเท่านั้น
อ๋อนั่นน่ะเริ่มรถด้วยมันเริ่มเริ่มโรหาเสียง รถหาเสียงจ้ะ
นายสมพรวงศ์ละครเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง พร้อมสานฝันสารงานต่อก่องานใหม่ใส่ใจในการพัฒนาถนนหนทางน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรไฟฟ้าแสงสว่างประสานหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อเข้ามาพัฒนาตำบลของเราให้เจริญก้าวหน้า ทีมงานนายวีระยืนยงอดีตประธานสภาอบตเหล่าหมีเป็นรองนายก
ลูกยดังเนียงไอ้หน้าเนียงไหม
นายประภาสสาสม อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
ดูหรือ
จะได้โตมาเออใจโตแม่โยนี่ตูลือรถนะ
เป็นรองนายก และ นายสุรพรเป็น
เดสตาง
เมียนอย
งาม
แม่
ตูลือรถ
อดีตสอบตเป็นเลขานุการ
แต่อันนี้ยอตะตุน้อย รู้นางเนียงนะ
อาตาเนี่ย ต่างมือตุเนาะเป็นตาปัดเนาะ
นะ
เตสตางเนาะ นะเออ นู้มันคิตุนงจอนะ เด็กทบแล้ว
อย่าง
อารามจะมีซองดัด
อย่าง
เขาจะจองใจมู
โปรดไว้วางใจนายสุรพร
โอ้ได้เขียนหน้างานก็ได้เจ้าบัญชีอยู่
ดัดจำจีบ้านดันนังนุ่งเวียดัดจำจีก็บ้านกินกันเนาะ
บ้านแมวเก
เออบ้านแมวเกยังดัดอ้อย
จ้องได้นังซีบายแต่จ้องได้ก็ได้เจ้า
จองได้อะ ดัดกินจองได้เออ
ดะกล่อง
คุยบาดบัต
มีกล่องไหม มี
แต่เอาจะ ដាក់បតល
ดัด จองเอออยาก
อะตองโอ
ต้องใส่อย่างนั้นแหละเนาะ
พิวจองได้ดัดมันมันตอนนี้ก็ดัดดัดถอย
อืมต้องได้
เอ
อ่าน้องหอย
อ ไม่ได้ใส่บัญชีเขาที่ไหน
ว่าแต่ตะจอนนอนจีบ้านแม่เอ้า
ยอยซีบายมุนใครวิเลียกีหลังเก้าโมง แต่มันอยู่เต้แต่แกอ้อยตึกยืงกับซีบายมุน
เออแล้วนั่ง
เออ
นอกกีทากินเดินมูเนี่ยรถบานเจไม่ปรับ
รถตู้เนาะไข่กรอย
แบบรูด
อะไร
แบบรูด
มนอะไร
กาเอาหาแต่ปากกาแล้ว โมโมโม เสร็จแล้วกลับบ้าน นอนแล้วนะน้องโยตูจอ ถือไปเลยบ่ได้
โอ้ยนี่แจกกันตัวนี่
เออโมโม
กัน
เออกันอันนี้เมนกันถือไปก็ได้ตัว โมโมเนี่ยมาข้าง
ขนม
เอาเหรอ
จุนูนูมันกี่มอง
แต่ว่าตะบันข้าวยาก เนี่ยมุนมันได้ละมันนาง
เต้นูเกตเฮา มีตังค์เต้ มีตังค์เต้ห้าร้อยไหม เออ ต้องเขียนซองด้วยบ่
เข้าชีวิตเออเข้าชีวิต
เออเดี๋ยวไปแจกให้ แต่มันถ้าตะกินทางจอตี ห้าร้อยขอบคุณค่ะ เอาไปกินข้าวก่อนนะคะ นู
โอเค
YouTube
ยูทูบ ยูทูบ
ยูทูบเบอร์ ก็ละอ้นมันเมื่อลังสามพันกว่า
ทุกแพลตฟอร์ม
อันนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดช่อง YouTube ถ่ายถ่ายตู้ในในนู่นไปปิ้ง โอ้เสียดายมันถ่ายตอนในรองเท้าเตะ
อยากยิบเลย ไอ้ไม่ได้เลยเด้
ตกลงขันหมากหรือหมดสีใบนี่ โอ้ยงงหมดเลย ตกลงจะให้กินข้าวหรือว่า แห่ขันหมากนี่ แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เข้ากินข้าวก่อน ไว้ช่วงแห่เจ้าบ่าวค่อยไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม โอ้ยญาติเยอะเลย ดาซอง
ซองไม่ใช่ซองหน้าไปน่ะเจ้าขนาดบอกสบายเลย
ในตอนตอนเวเดอร์รู้นั่นแหละน้องปะตอล
แม่